โอ้โห
เรียบร้อย up down หลุด
Up down หลุด
โอ้โหเสียงดังตับเนี่ยมัน
ใช่ผม up มันไม่ขึ้นเลย
โอ้โหเป็นหลุมเลยไหม
อืม
มันไม่ตอบสนองเลย
หัวปักรุ่นนี้ น่าเสียดาย
เสียดายอย่างแรง
แม่มันน้อยใจบอกจะเปลี่ยนวิทยุมัน
นี่เหรอหลุดนี่เหรอ
ใช่พี่
อ๋อมันหัก
ใช่
มันหักตอนตกหรือเปล่า
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสี
ไม่รู้แต่แต่มันไม่ตอบสนองไงนะ
วิทยุไม่ตอบสนอง
ครามแผ่นดินสยาม
เพราะตอนผม storm turn ขึ้นไปแล้วผมลงอ่ะผมก็เบาคันเร่งแล้วนะ
ใครรุกใครรานแล
ไม่ผมยกแล้วผมเห็นอาการมันแล้ว
้วเป็นไม่ได
มันปุ๊บไปเลยแบบ
้
มันหลุดไปเลย
ทหารอากาศองอาจขนอง ปกป้องฟ้าไทยไตรรงค์พื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดีไม่เคยนายหนี ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคน แต่แปลกพิกลจีบสาวไม่เป็น ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวจะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็นยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอ ขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม